2 ชั่วโมงต่อวันละ2 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยโอ้โหเป็นธรรมดาครับเดี๋ยวผมเนี่ยก่อนออกกำลังกายเนี่ยตอนนั้นมันดีขึ้นมา 80 กิโลเว้ยผมก็ตกใจที่ส่วนสูงที่ 179 น้ำหนัก 80 80 กว่า 83 ผมก็เลยเฮ้ยไม่ได้ละผมก็เลยเริ่มมาดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกายกว่าจะลงมาเหลือ 70 กว่าตอนนี้ก็คือที่7เมื่อวานล่าสุดอยู่ที่ 78 78.3 กิโลกว่าจะลง 78 ได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาใช้เวลาอยู่ประมาณ3 เดือน 3 เดือนนะครับแล้วผมทำให้เป็นหน้าที่ปกติมาตรฐานตรงที่ว่า เช้าเย็นเช้าเย็นปกติมาก 90 วัน 3 เดือนผมทำทุกวันนะครับ
แล้วนี่ก็คือ 8 ชนิดนะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นในการออกกำลังกายสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นรอบเช้าหรือรอบเย็นจะใช้บริการของเขา เดี๋ยวไปรับฟังกันในคลิปครับ
สวัสดีครับประชาชนทุกคนเลยนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้ ช่อง Taaya Rerun ก็จะมาทำ คลิปแบบดิบๆเรียวๆเพียวๆให้เห็นเลยว่าการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพ ในแต่ละวันนะครับ เราควรหรือไม่ควรอันนี้แล้วแต่นะครับ แต่การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอเนี่ยมันก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร สำหรับผู้ที่กำลังจะอ้วนหรือผู้ที่ร่างกายอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่มีแรงจะเดินยกตัวอย่างเช่นผมนี่แหละง่ายๆเลยผมก็เลย ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาสำหรับประชาชนทุกคนกันเลยเชียวนะครับ ก็คือประมาณว่า เรื่องของการออกกำลังกาย อย่างเช่นในเช้าวันนี้ น่าจะเป็นวันที่ 21 มั้ง 21 กุมภามั้งไม่มั้งไม่รู้แหละ ก็ดิบๆไงอย่างที่บอกว่าผมจะเอาแบบเพียวๆดิบๆให้เห็น อย่างเช่น เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ ผมก็เปิดหัวคลิปด้วยการ ออกรอบ ได ไม่อย่าเรียกว่าไดเลยเพราะว่ามันเป็นการแบบ Follow ปล่อยธรรมดาธรรมดา ภาษากอล์ฟอย่าดัดจริตเลย เพราะว่าเราไม่ถึงขั้นนั้น มาดูเรื่องตรงนี้ดีกว่า เรื่องที่ผมออกกำลังกายในแต่ละวันเนี่ยนะดู สวนสุขภาพด้านหลังของผม ทุกอย่างฟรีหมดฟรี ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป เข้าฟิตเนส ที่ติดแอร์เพื่อให้ เสียเงินเสียทอง ที่สำคัญ ในโซนใกล้ๆหมู่บ้านในโซนนี้ของผมมันไม่มี ถ้าเกิดมันมีผมก็อาจจะไปดัดจริตก็ได้ ในการที่ไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไป ออกกำลังกายห้องแอร์มีลู่วิ่ง มีดัมเบล มีอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ ในด้านหลังเนี่ยก็ของหน้าหมู่บ้านมันก็มีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซิทอัพ ลู่วิ่งลอยฟ้า ปั่นจักรยาน นั่งอยู่กับที่ปั่นจักรยาน ดัมเบลคือยกนั่งนั่งนั่งตัวเองแล้วก็ยกดัมเบล ดันขึ้นดันลง แต่มันเป็นตัวนั่งเป็นตัวของเทศบาล ก็อย่างที่เคยหลายๆคลิปก่อนที่ผมไปเคยทำให้ดู เห็นว่าออกกำลังกายในแต่ละชิ้นของผมมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยว่า ประมาณเนี้ย เรื่องของดิบๆให้เห็นว่าในแต่ละวัน เช้าแน่นอนเช้ามาผมละ จักรยานคู่ใจออกเลย จักรยานคู่ใจเหมือนเดิม จอดอยู่ด้านนู้น ที่เดิมๆของเขา ก็จะปั่นอยู่ประมาณ รอบเช้าเนี่ย ประมาณ 30 กิโลเหมือนเดิมยืนยันว่าเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของรอบเย็นเนี่ย 20 กิโล ยืนยันว่าเหมือนเดิมเช่นกัน ซึ่งผมทำให้มันเป็น กิจวัตรและทำให้เป็นหน้าที่ ก็คือทำให้มันเป็นหน้าที่ ซึ่งเราต้องรับผิดชอบตรงนั้นทำให้มันเกิดว่า เราต้องรักษามาตรฐานรักษาหน้าที่ของเรา เหมือนตอนเราเข้าทำงานอ่ะ เช้า8 โมง4 โมงเย็นเราเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ทำให้เป็นกิจวัตรเช่นทำก่อนไปทำงาน8 โมงใช่ไหมเราก็ตื่นเช้าหน่อย6 โมงก็สักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย1 ชั่วโมงคุณทำอะไรได้เยอะแยะเลยเสียเหงื่อเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากนั้นคุณก็อาบน้ำอาบท่า อาหารเช้าตามปกติ8 โมงเช้าคุณก็ไปทำงาน4 โมงเย็นคุณเลิกงาน เช่นกันกลับมา คุณอาจจะเหนื่อยจากการทำงานคุณพักสักหน่อยนึงสัก5 โมงเย็นแดดร่มลมตก5 โมง6 โมงคุณก็มาเหมือนเดิม สักอีก1 ชั่วโมงเย็น เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งรวมไป2 ชั่วโมงต่อวันละ2 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับอย่างผมเนี่ยก่อนออกกำลังกายเนี่ย ตอนนั้นมันดีดขึ้นมา80กิโลเว้ยผมก็ตกใจ ด้วยส่วนสูงที่179น้ำหนัก80กว่า83ผมก็เลยเฮ้ยไม่ได้ละ ผมก็เลยเริ่ม มาดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกาย กว่าจะลงมาเหลือ70กว่าไอ้กว่าตอนนี้มันก็คืออยู่ที่7เมื่อวานล่าสุดอยู่ที่78 78.3 กิโล กว่าจะลง78ได้เนี่ย ก็ไม่ธรรมดาใช้เวลาอยู่ประมาณ3เดือน3เดือนนะครับแล้วผม ทำให้เป็น หน้าที่ปกติมาตรฐานตรงที่ว่า เช้าเย็นเช้าเย็น ปกติมาก90วัน3เดือนเนี่ยผมทำทุกวันนะครับ จะมีบ้าง มี2ครั้ง ด้วยเรื่องของโรคประจำตัวโรคภัยก็คือ โรคเกาต์เนี่ยพอมันมาปุ๊บมันทำให้ปวดกระดูกปวด ขาปวดข้อปวดเข่าปวดข้อเท้าบวมทำให้เดินไม่ได้พอเดินไม่ได้เนี่ยก็ต้องนอนนิ่งนอนรักษาตัวแบบ ก็ต้องกินยารักษาตัวประคบประหงมไปคือเดินไม่ได้เลยถึงขั้นใช้ไม้เท้า จะเดินได้เฉพาะแบบ ไปทำภารกิจหนักเช่นขับถ่ายแค่นั้น ส่วน ฉี่หรือปัสสาวะเนี่ย ผม จะนั่งอยู่กับเตียงเนี่ยคือแค่ลุกนั่งอ่ะยังเหนื่อยยังทรมานโคตรๆนะครับ แค่ลุกนั่งนะยังแบบทรมานที่ลุกนั่งขึ้นมาเนี่ย ก็เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเรื่องของโรคภัยเนี่ยเราต้องดูแล ต้องคุมเรื่องอาหารอย่างคลิปของเรื่องแชร์เรื่องเกาต์ผมก็ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วทำแชร์เห็นว่าโรคเกาต์เราต้องคุมเรื่องของอาหารอะไรต่างๆนะครับ คุมอาหาร ดูแลตัวเองอาหารการกินออกกำลังกาย นี่คือสำคัญนะสุขภาพ อย่างที่ผมบอกว่า ทำไมผมต้องเสียเงินในเมื่อด้านหลังมีของฟรี อยู่หน้าหมู่บ้าน สโมสรหน้าหมู่บ้านมีศูนย์สุขภาพหน้าหมู่บ้าน ใช้เกิดประโยชน์ครับใช้มันเข้าไป หลังจากปั่นจักรยานผมยังไม่จบแค่นั้นนะของผมจะมาอยู่ตรงสวนสุขภาพเนี่ยอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ของเล่นแต่ละอย่างเครื่องเล่นเนี่ยมันจะมีประมาณ8ชนิดอย่างที่บอกมีลู่วิ่งมีจักรยานมียกดัมเบลมีเครื่องซิทอัพมีขี่ม้ามีอะไรบ้างล่ะมองดูกันเอาเอง และผมก็จะประมาณว่า เล่น ทุกอย่างอ่ะ อย่างละประมาณ ใส่หูฟังเข้าไป ฟัง3เพลง ผมจะเฉลี่ยให้ง่ายๆนะครับ1เพลงเนี่ยมันจะประมาณ3นาทีถึง4นาที เพราะฉะนั้นเราเฉลี่ย3เพลงเอาแค่3เพลงพอ3เพลงเนี่ยต่อ1เครื่องเล่นมันก็จะตกเฉลี่ยไปเลย10นาที3เพลง10นาที เราฟังไปเลยเครื่องเล่น1 3เพลง3เพลง จบ3เพลงเราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเครื่องเล่นมา สมมุติมี5เครื่องเล่น มันก็ปาเข้าไป50นาทีแล้ว6เครื่องเล่นเท่ากับ1ชั่วโมงแล้วนะ ทีนี้เรามาเฉลี่ยที่8เครื่องเล่น8เครื่องออกกำลังกายเนี่ย เราตบเลยเราคิดง่ายๆเราเล่นครบทุกอย่าง8เครื่องเล่นเนี่ย จะเท่ากับ1ชั่วโมงแล้วเพราะฉะนั้น คุณมองดูว่า1ชั่วโมง คุณได้สุขภาพมหาศาล แต่ของผมเนี่ยบวกกับการปั่นจักรยานอีก10กิโล10กิโล20กิโล30กิโล30กิโลเนี่ยผมจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยคนว่างผมก็จะสามารถออกกำลังกายได้2ชั่วโมง3ชั่วโมงในรอบเช้ารอบเย็นผมก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันหนึ่งของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5ชั่วโมง มันก็ขึ้นแล้วแต่นะครับว่า ใครว่างไม่ว่างแต่อย่างผมเนี่ยว่างเพราะฉะนั้นผมก็ เปเลย สายเปให้กับการดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งแน่นอนมันมีผลดีนะ อย่างที่บอกคือคลิปนี้ผมจะมาแบบดิบๆมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเฉยๆซึ่ง ผมจะไม่พาไปไหนไกลผมก็จะเนี่ยทำให้เห็นว่า เช้าเนี่ยผมก็อยู่ตรงสวนสุขภาพหน้าหมู่บ้านของผม เย็นผมก็อยู่ตรงนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็เลยจะลอง ทำคลิปแบบดิบๆให้สมาชิกประชาชนของผมทุกท่าน ได้ดูว่าเฮ้ย มีอะไรใหม่ๆไหมไม่ใช่ไปยืนอยู่บนเครื่องวิ่งลู่วิ่งอะไรให้เห็นแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเลยคือ ตัวผมมาได้คือใช่มึงได้ออกกำลังกายของมึงคนเดียวแต่กูนั่งดูมึงออกเหรอไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมมาแชร์ให้ฟังดีกว่าว่า ผมออกกำลังกายให้เห็นอ่ะมันเป็นยังไง เอ้ยไม่ใช่เป็นยังไงมันก็เป็นคือได้เรื่องสุขภาพคือผมได้เพราะฉะนั้น ผมมาแชร์ให้ฟังดีกว่าว่าการออกการเล่นอะไรมันเป็นยังไงในแต่ละวันนะมันดีกว่าคือแบ่งกันไป อย่างเช้านี้ก็ไม่ธรรมดานะ เช้านี้ผมก็ จัดเข้าไปละ คือตอนเนี้ยออกกำลังกายครบเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะ ผมก็เลยเฮ้ยโอเค มานั่งถ่ายคลิปมานั่งเล่า ให้ ทุกท่านทุกคน ได้รับรู้ว่าการดูแลสุขภาพ มันสำคัญนะครับ อย่างที่บอกผมหายหน้าหายตาไปเนี่ยหลายวันก่อนมาถ่ายคลิปเนี่ยผมเพิ่งมาออกกำลังกายได้2วันด้วยเหตุผลเนื่องจากว่า เกาต์ โรคเกาต์นี่แหละกรดยูริกในเลือดสูง ทำให้ปวดตามข้อกระดูกทำให้ข้อบวมเดินไม่ได้ ผม เป็น อยู่รอบนี้เป็นนานมากเลย6วัน หายหน้าหายตาไป6วันนอนนิ่งรักษาขาเลย ปวดแบบลุกไม่ได้ทรมานเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพซะ หลังจากกลับมาพอเริ่มดีขึ้นเริ่มหายพอผมเริ่มมาได้ออกกำลังกายได้2 วันผมก็เลย ผมทำคลิปแชร์เรื่องพวกนี้ ฝากประชาชนทุกคน ของ ไม่ว่าติดตามหรือไม่ติดตามนะครับช่อง Taaya Rerun ขอ กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามและท่านที่กำลังจะติดตามนะครับช่อง Taaya Rerun ฝากเป็นกำลังใจให้ ผมและหลานๆที่ร่วมกัน ทำช่องนี้ขึ้นมา ช่องของเราอย่างที่บอกว่าเราทำหลากหลายเราไม่เจาะจงว่าเราจะทำแค่เรื่องของ อาหารเรื่องประดิษฐ์ของเล่นสำหรับเด็กๆเรื่องสุขภาพเรื่องรีวิวบ้านรีวิวเครื่องเล่นรีวิวอะไรเนี่ยคือเราทำหลากหลายช่องเรานะครับ Taaya Rerun ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ คือคลิปนี้ผมจะลองทำคลิปสั้นๆประมาณ5 นาที10 นาทีลองดูประมาณนี้นะครับสำหรับ ช่วงนี้เราจะทำคลิปประมาณนี้ สั้นๆ เพียวๆเรียวๆให้เห็นว่าการทำ แต่ละคลิปเนี่ยมันยากมันไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับถ้ามีอะไรแนะนำเข้ามาอยากให้ผมทำอะไร ผมทำได้ผมทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
นี่ไงครับเครื่องเล่นของเรานำมาฝากนะครับเห็นกันนะครับ มีอยู่8ชนิด8เครื่องเล่นนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็ส่วนจักรยานของผมก็จะจอดอยู่ นู่นเลยครับจักรยานเห็นไหมครับ จักรยานคู่ใจของฉัน รออยู่นั่นแหละครับ นำมาฝากครับภาพเล็กๆน้อยๆรอบด้านของเรา นะครับ ส่วนสุขภาพประมาณนี้ ฝากไว้ครับ